ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์กมลชนก kullachin นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขางานการบัญชี ที่วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รายวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ขอให้นักเรียนนักศึกษาเรียนด้วยความสนุก และขอให้มีความสุขกับการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์กมลชนก kullachin นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขางานการบัญชีที่วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รายวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้า ขอให้นักเรียนนักศึกษาเรียนรู้ด้วยความสนุกและก็ให้มีความสุขกับการเรียนนะคะ